มาเป็นลูกเขยลืมแล้ว บ่ทันลืมแล้วนี่ เกิดมาดนบ่มีคนอื่นข่อยว่าพอ เขาได้ไปรอ นึกแต่น้องนึกงอเจ้าของ
สวัสดีครับ สวัสดีชมรมคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ วันนี้ชารีซาวด์ครับนำ power amp นะครับขนาด 1U นะครับ ตัวนี้เป็นค่าย Bosstech นะครับเป็น switching นะครับ ตัวนี้ขนาด 1U นะครับ เป็นในรุ่นนะครับ 1,500 นะครับ ตัวนี้สำหรับเจ้าเขาเรียกว่าซีรีส์นี้นะก็จะมี 600 1,000 แล้วก็ 1,500 600 หรือ 800 นี่แหละนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ ตัวนี้แต่น่าจะใหญ่สุดน่าจะเป็นรุ่น 1,500 ก็คือตัวนี้นะครับสำหรับเจ้า Bosstech นะครับ 1,500 นะครับหรือเรียกง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า switching นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับสำหรับกำลังขับของเขานะครับ ตัวนี้สำหรับไปขับกลางแหลมนี่ข้างละ2ถึง4นี่สบายๆนะครับ กลางแหลมนะครับ อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ ก็มีเป็นตัวนี้เป็น jack phone นะครับ jack phone นะครับ มีปุ่ม mono ให้แล้วก็ปุ่มสเตอริโอแล้วก็มีปุ่ม bridge นะครับ ตัวนี้มีโหมด bridge ให้ด้วยนะครับ output ก็จะเป็น Speakon ทั่วๆไปให้นะครับนะสำหรับเจ้า Bosstech 1,500ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ราคาค่าตัวของเขานะครับ ชารีซาวด์นำเสนอให้เพียงนะครับ แท่นละ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ แท่นละ 6,500 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มนะครับ เจ้านะครับ Bosstech 1,500นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสนใจอย่าลืมนะครับ ฝากเคาะหน้าจอให้ 2 ทีนะครับ กับชารีซาวด์สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ก็คืออยู่พะนะว่า